สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็วันเสาร์นะคะ ทุกคนน่าจะอยู่บ้านกัน เดี๋ยววันนี้จอยมีคำถามที่จะถามเพื่อนๆหน่อยค่ะว่าเรารู้จักคำพวกนี้กันดีแค่ไหนที่เกี่ยวกับประกันนะคะ คำแรกก็คือ ระยะรอคอย คำที่สองก็คือคำว่า ระยะผ่อนผัน เพื่อนๆคิดว่าสองคำนี้มันเหมือนกันหรือมันต่างกันยังไงคะ อาจจะสงสัยบางคนอาจจะสงสัยแต่บางคนอาจจะทราบแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จอยขอมาให้ความกระจ่างในเรื่องของคำว่าระยะรอคอย หรือที่บางบริษัทประกันเขาก็จะเรียกว่าระยะที่ไม่คุ้มครองนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า waiting period ซึ่ง waiting period ตัวเนี้ยมันคืออะไรเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันค่ะ คือเวลาที่เราทำประกันตอนที่บริษัทประกันอนุมัติกรมธรรม์ของเรานะคะ ณวันนั้นที่บริษัทอนุมัติ การคุ้มครองเกิดขึ้นเฉพาะ ที่เกิดจากอุบัติเหตุนะคะ เท่านั้น แต่เรื่องสุขภาพมันจะไม่ cover มันจะเริ่มมา cover เมื่อ 30 วันให้หลัง อันนี้สำหรับสุขภาพทั่วไป ซึ่งก็คือเราเรียก 30 วันนี้ว่า waiting period ค่ะ อีกช่วงหนึ่งก็คือ 120 วัน 120 วันเนี่ยจะมีโรคบางอย่างที่เขาจะไม่คุ้มครองนะคะ ค่ะสำหรับช่วง 120 วันนะคะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 8 กลุ่มโรคด้วยกันนะคะ กลุ่มที่ 1 จะเป็นพวกเนื้องอกถุงน้ำหรือมะเร็งทุกชนิด กลุ่มที่ 2 จะเป็นริดสีดวงทวารนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 3 ก็คือไส้เลื่อนทุกชนิดเลยนะคะ กลุ่มที่ 4 นั้นก็คือพวกต้อเนื้อต้อกระจกทั้งหลาย ส่วนกลุ่มที่ 5 คือการตัดทอนซิลหรืออะดีนอยด์ สำหรับกลุ่มที่ 6 จะเป็นนิ่วทุกชนิดเลย ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นิ่วอะไรก็แล้วแต่คือนับหมดนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 7 คือเส้นเลือดขอดที่ขานะคะ และกลุ่มสุดท้ายเลยคือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะ ทั้ง 8 กลุ่มนี้มันจะอยู่ในช่วงระยะเวลารอคอยที่ 120 วัน นั่นหมายความว่าวันที่ 121 เราถึงจะเคลมประกันได้นะคะ อันนี้คือความหมายของระยะเวลารอคอยหรือ waiting period ที่จอยมาแนะนำให้ฟังวันนี้ แล้วก็มาไขข้อข้องใจนะคะว่ามันต่างจากระยะผ่อนผันยังไง ส่วนคำว่าระยะผ่อนผันจริงๆอ่ะมันมาจากชื่อเต็มๆเลยว่าระยะเวลาในการผ่อนผันชำระเบี้ย นั่นหมายความว่าเมื่อมันถึงกำหนดชำระเบี้ยที่ ในกรมธรรม์ระบุมาแล้ว แต่เรายังไม่ได้ชำระณวันนั้น เรามีโอกาสในการที่จะชำระในช่วงหลังจากวันที่ครบกำหนดอีกนะคะ อยู่ 31 วัน อันนี้คือระยะเวลาผ่อนผันในการชำระเบี้ย นั่นหมายความว่าถ้าเราชำระมาในช่วง 31 วันนี้ ยังไงกรมธรรม์ของเราก็ยังมีผลบังคับใช้อยู่ตลอด แต่ถ้าเราไปจ่ายวันที่ 32 นั่นหมายความว่ากรมธรรม์ของเราก็หมดอายุแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูกันนะคะว่ากรมธรรม์ของเราถึงดีวันไหน ถ้าเกิดจะจ่ายเลทจริงๆ เราก็มีเวลาอีก 31 วัน แต่จะให้ดีไว้ก็คืออย่าจ่ายเลทเลยดีกว่าค่ะ โดยเฉพาะประกันสุขภาพนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ